สวัสดีค่ะพบกับแซมคุณสอง Family นะคะวันนี้หนูจะพาคุณแม่ไปวิ่งนะคะอ้วนทนไม่ไหวอ้วนเกิน ไปชมกันเลย ค่ะ
ได้ยินหรือยังคะเมื่อกี้ลูกสาวบอกว่าไม่ไหวไม่ไหวคุณแม่อ้วนมากนะคะตอนนี้อ้วนขึ้นจริงๆนะทุกคนก็เลยจะมาวิ่งออกกำลังกายนิดนึงนะคะแต่งชุดเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ต้องใส่เสื้อแขนยาวด้วยเนาะเพราะว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ
วิ่งกันค่ะ เขาวิ่งไปนู่นนะคะหนูเดินนะคะ เหนื่อยมากนะ สงสัยนักวิ่งเหนื่อยค่ะ มากันแล้วนะคะเห็นนักวิ่งไหมคะ มากันแล้ว ว้าว มากันแล้วนะคะ นู่น มาแล้วมาแล้วนักวิ่งของเรานะคะนี่ มากันแล้วเห็นไหมคะเนี่ย
สู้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 
<laughs> วิ่งเลยสู้ๆ อันนี้นะคะดอกไม้อุ้ยนักวิ่งมาแล้วนะคะนี่นี่นี่เห็นไหมคะ นักวิ่งมาแล้ว นักวิ่งมาแล้วนะคะ
สู้ๆนะคะ
<laughs> สู้ๆนะแม่ อันนี้นะคะนักวิ่ง นู่นนะคะนักวิ่งของเรา วิ่งตอนเก่งเลยนะคะนี่วิ่ง เย้ ดอกไม้นะคะนี่ เป็นยังไงบ้างคะนักวิ่งของเรา เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากค่ะ
สบายไหมคะสดชื่นไหมคะ
ไหน ชื่นมากเลย
สดชื่นก็เหนื่อยใช่ไหม โอ้โหสงสัยต้องเหนื่อยแน่ๆเลยนะคะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้แม่แสบด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าแม่แสบจะผอมไหมเนาะเพราะว่าหยุดงานมา
<laughs>
น้ำหนักขึ้นมากเลยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ชาจีด้วยใช่ไหม
ใช่
สู้ๆโอเค
สู้
งั้นเราไปพักเนาะ
ๆใช่ค่ะบาย
เหนื่อยมากเลยนะคะได้เหงื่อได้เหงื่อ เหนื่อยไหมลูกชาย เหนื่อยนะคะแต่ว่าวันนี้วันแรกเนาะก็เอาพอหอมปากหอมคอสามรอบพอนะคะปาร์คใหญ่นะคะ แต่ว่าจะมาทำทุกวันเนาะแต่ว่าไม่รู้ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แม่แสบด้วยนะคะ
ซีด้วย
อยากมีหุ่นสวยใช่ไหมลูกเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ อันนี้เป็น ต้นไม้นะคะ รอบๆปาร์คที่เราวิ่งนะคะ
ดาบซากุระ ดาบซากุระ
ดอกซากุระเหรอลูกใช่ไหม ไม่ใช่นะแม่ไม่รู้มันดอกอะไรนะแต่สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนักวิ่งตัวน้อยนะคะมาแล้วนะคะ เชอรี่นะคะวิ่งมาแล้วนะคะ สู้สู้ สู้สู้ เป็นไงบ้างคะนักวิ่งเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากมาก
เหนื่อยมากๆเนาะวันนี้นะ แม่ก็วิ่งแค่สามรอบพอเนาะเหนื่อยแล้วนะคะเดี๋ยววัน พรุ่งนี้เราก็จะมาวิ่งกันอีกนะจะวิ่งทุกวันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะออกกำลังกายของพวกเรานะคะ
อย่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแซวคุณสอง Family ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ